หลวงตาคะเด็กน้อยนะคะถามว่าอย่างตอนสวดสองทุ่มครึ่งเนี่ยค่ะเห็นปู่ตัวเองนะคะอยู่ท่ามกลางไฟล้อมรอบแต่ไฟไม่ได้เคลื่อนไหวแล้วก็ไม่ได้เผาปู่ของเขาเนี่ยค่ะอย่างนี้คือปู่อยู่ในนรกเหรอคะ
อืมปู่ใน อยู่ที่กักขัง ไม่ใช่อยู่ในนรกไม่ใช่อยู่ในสวรรค์ แต่ปู่นั้นไปไหนไม่ได้ กองไฟล้อมรอบ ไฟไม่ได้ไหม้ปู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันอยู่ตรงนั้นแหละ จะว่าบุญก็ไม่ใช่จะว่าบาปก็ไม่ใช่
แล้วเราจะทำยังไงในเมื่อเราสวดบทจักรพรรดิเป็นนะคะ
เดี๋ยวก็หมดนะ เหมือนกับคน อทินนาอะไรพวกเนี้ย ปานาอะไรพวกเนี้ย มันทำ ทำบ่อยๆมันก็มากขึ้น ถึงเวลามันก็หมด เข้าใจไหมอายุมันก็หมดบุญกับบาปมันมีอายุ อายุเขาคือ เวลาที่ทำนั่นแหละ เวลาที่ทำในมนุษย์นะ ทำยาวก็บาปยาวทำสั้นก็บาปสั้น บางคนชั่วชีวิต ปาณาติบาตไม่กี่ตัว บางคนทั้งวันทุกวัน บางคนนานๆที <laughs> เวลา เวลารับผลของกรรมคือ <laughs> บางคนก็เป็นนิดๆหน่อยๆบางคนก็เป็นแล้วก็เป็นอีกอะไรลักษณะนั้นนะ กรรมฐานเท่านั้น ที่จะตัดพวกนี้ จิตลืมเท่านั้น ลืมมันมันไม่มานะ
ขอเรื่องความฝันในที่นี้อีกนิดนะคะอย่าง ถ้าเกิดเรายังยังฝันถึงคนที่ตายไปแล้วเนี่ยค่ะเราจะตีความว่าได้ไหมคะว่าเขาไปเกิดแล้วหรือยังไม่ไปเกิดเนี่ยค่ะ
ถ้าเราฝันเห็นเขาเขายังไม่ได้เกิดนะฮะ เรายังอยู่เขายังอยู่ในภพที่เราติดต่อเขาได้อยู่นะคือยังฝันอยู่
อีกกรณีนะคะอย่างว่า ฆ่าคนตายในความฝันตีความหมายได้ไหมคะ
ได้ฮะ ก็เราไปฆ่าเขาในความฝัน เพราะเขาเคยฆ่าเราไว้มันก็หมดเจ้ากันไป